รัสเซียเนี่ยเป็นชาติผลิตอาวุธลำดับสองของโลกนะรองจากสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นขีดความสามารถในการผลิตอาวุธของรัสเซียนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามีขีดความสามารถที่สูงมากอยู่แล้ว
อืม
มีข่าวว่าในการพบกันครั้งนี้เนี่ยคิมจองอึนเนี่ยได้ถามปูตินเนี่ยถึงความเป็นไปได้ที่รัสเซียจะช่วยสนับสนุนโครงการด้านดาวเทียมของเกาหลีเหนือ ดาวเทียมในที่นี้ก็คือเป็นดาวเทียมสอดแนม เอ่ออย่างน้อยก็ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเนี่ยถือว่าขีปนาวุธของเกาหลีเหนือนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าล้ำหน้านะกว่าชาติเพื่อนบ้านอื่นๆ
อืม
การที่พบปะกันครั้งนี้เนี่ยก็เป็นประโยชน์นะกับทางเกาหลีเหนือว่าความสัมพันธ์การได้รับการสนับสนุนจากทางรัสเซียนั้นจะเป็นการรับประกันความอยู่รอดของเกาหลีเหนือในเวทีโลกด้วย ต้อง clarify นิดนึงฮะเราจะไม่เห็นการที่รัสเซียนั้นออกมายอมรับว่าได้มีการซื้ออาวุธเนี่ยจากทางเกาหลีเหนือ ปัจจุบันนี้อีกขั้วอำนาจที่เข้ามาถ่วงดุลสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีจีนใช่ไหมฮะแต่ประเด็นก็คือว่าจีนประเทศเดียวเนี่ยไม่เพียงพอที่จะถ่วงดุลอำนาจกับสหรัฐอเมริกาได้จีนต้องแพ็กเป็นกลุ่มมานะโดยเฉพาะกับทางรัสเซียรวมตัวกันเพื่อจะถ่วงดุลอำนาจกับทางสหรัฐอเมริกาได้ มีบางคนก็บอกว่าทางสหรัฐอเมริกาอาจจะทิ้งสงครามยูเครนก็ได้นะฮะไปเปิด
อืม
แนวรบใหม่ในเอเชียตะวันออกดูจะมีโอกาสสำหรับสหรัฐอเมริกามากกว่า ครับ
พอมาพูดถึงอาวุธครับอาจารย์ผมขออนุญาตพาทุกท่านข้ามไปอีกฟากหนึ่งครับเพราะว่าไม่ใช่แค่ทาง ยูเครนอย่างเดียวนะครับที่กำลังสั่งสมอาวุธจากประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าใครๆส่งมาช่วยเนี่ยทาง รัสเซียเองนะครับก็มีเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งนะครับที่บินไปหาเลยก็คือทางเกาหลีเหนือ นะครับคิมจองอึนก็บินไปเพื่อที่จะพยายามยื่น เข้าใจว่าไปไปยื่นขายอาวุธให้กับปูตินนะครับก็เลยอยากจะถามมุมมองตรงนี้นิดนึงครับว่าการพบกันของทางปูตินกับคิมจองอึนเนี่ยนะครับมันมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็จริงๆแล้วคิมจองอึน ที่จะขายอาวุธให้รัสเซียเนี่ยมีมีจุดประสงค์หรือว่ามีผลประโยชน์อะไรระหว่างสองฝ่ายนี้กันบ้างครับผมครับ
ครับผม ก็เป็นการเดินทางของคิมจองอึนนะไปพบกับ ประธานาธิบดีปูตินนะวันที่ เอ่อ สิบสาม ในเดือนในวันที่ สิบสาม กันยายนนะที่ศูนย์ปล่อยอวกาศ ปล่อยเอาปล่อยอวกาศยานนะของรัสเซียในภูมิภาคตะวันออกไกลนะซึ่งเป็นการเดินทางอย่างเป็นทางการของคิมจองอึนนี้เนี่ย ทาง เรื่องที่ว่าคาดว่าจะเป็นการ แถลงหรือว่าคาดว่าจะเป็นการหาปรึกษาหารือนะไม่ใช่แถลงนะก็คือเรื่องของความร่วมมือนะทางด้านการทหารเรื่องของสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศรวมถึงเทคโนโลยี ใหม่ๆนะฮะ ซึ่งมีข่าวว่าในการพบกันครั้งนี้เนี่ยคิมจองอึนเนี่ยได้ถามปูตินเนี่ยถึงความเป็นไปได้นะที่รัสเซียจะช่วยสนับสนุนโครงการด้านดาวเทียมของเกาหลีเหนือนะ ดาวเทียมในที่นี้ก็คือเป็นดาวเทียมที่ใช้ในการสอดแนมนะฮะซึ่งจะเป็นผลประโยชน์ด้านความมั่นคงกับทางเกาหลีเหนือ ส่วนปูตินเนี่ยก็ตอบเพียงสั้นๆนะรายงานข่าวว่าก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเดินทางมาที่นี่กันนะก็หมายความว่าก็พร้อมที่จะให้ความสนับสนุนความช่วยเหลือนะ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยก็มีการ พูดคุยกันว่ามีการ พูดคุยกันในเรื่องของความร่วมมือเศรษฐกิจมนุษยธรรมต่างๆและรวมถึงดีลการซื้อขายอาวุธนะ ซึ่งทางคิมจองอึนเนี่ยได้ระบุว่า เกาหลีเหนือคือพวกเราเนี่ยจะสนับสนุนการตัดสินใจของปูตินนะ ในการที่รัสเซียนั้นจะต่อสู้นะกับสิ่งที่ เป็น terminology เนี่ยที่ทาง เกาทางคิมจองอึนพูดมาอย่างน่าสนใจนะบอกว่าเป็นการร่วมกันต่อสู้กับลัทธิจักรวรรดินิยม นะหมายความว่ามองว่าชาติตะวันตกนั้นเนี่ยยังคง ต่อสู้หรือว่าสืบทอดแนวคิด ในแบบจักรวรรดินิยมหรือว่าการ ขยายดินแดนนะไม่ว่าจะเป็นจักรวรรดินิยมทางด้านการเมืองหรือว่าจักรวรรดินิยมทางด้านเศรษฐกิจซึ่งมันยังไม่ได้หายไปนะ ใน สิ่งที่ต้องวิเคราะห์กันนะฮะ หลายคนเนี่ยก็มองกันว่าการพบกันในครั้งนี้ต่างฝ่ายก็ต่างจะได้ประโยชน์นะฮะในส่วนของทางรัสเซียเองนั้นเนี่ยสงครามสิบเก้าเดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะฮะ เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นเนี่ยก็อาจจะมีร่อยหรอไปนะดังนั้นถ้าหากว่าสามารถที่จะมีมาเติมได้นะจากบรรดาประเทศที่เป็นพันธมิตรนั้นก็ย่อมที่จะเป็นผลดีกับทางรัสเซียนะบรรดาเรื่องของอาวุธ กระสุนบรรดากระสุนปืนใหญ่ต่างๆนั้นเนี่ยถ้าสามารถที่จะ ได้รับความช่วยเหลือจาก บรรดาพันธมิตรก็ย่อมที่จะเป็นผลดีนะ ในส่วนของทาง ทางเกาหลีใต้นั้นเนี่ยที่จริงทั้งสองประเทศเนี่ย เจอสภาพคล้ายๆกันอย่างหนึ่งนะคือประเทศในเวทีโลกพยายามที่จะโดดเดี่ยวหรือว่า isolate ทั้งรัสเซียแล้วก็ทั้งเกาหลีเหนือนะ
เกาหลีเหนือครับอืม
ในส่วนของของเกาหลีเหนือนั้นในส่วนของเกาหลีเหนือนั้นเนี่ยก็อาจจะโดนมากกว่ารัสเซียหน่อยนะ
อืม
รัสเซียก็ยังคงมีความเป็นมหาอำนาจที่จะ ที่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 จะคอยสกัดกั้นความพยายามเหล่านั้นอยู่บ้างแต่เกาหลีเหนือนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าได้รับผลจากมาตรการ isolate นะของประชาคมระหว่างประเทศเนี่ยโดยตรงเต็มๆเลยนะ การที่พบปะกันครั้งนี้เนี่ยก็เป็นประโยชน์นะกับทางเกาหลีเหนือว่า ความสัมพันธ์ การได้รับการสนับสนุนจากทางรัสเซียนั้นจะเป็นการรับประกันความอยู่รอดนะของเกาหลีเหนือในเวทีโลกด้วยนะพร้อมกันนั้นเนี่ย
อืม
เกาหลีเหนือเองเนี่ยหลังๆมาก็มีการพัฒนาฮะเรื่องของขีปนาวุธถือว่าไปค่อนข้างไกลในขีปนาวุธ
อืม
ที่ จะติดหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะซึ่งทางเกาหลีเหนือเนี่ยก็ หวังว่าเทคโนโลยีที่จะได้มาจากทางรัสเซียนั้นเนี่ยจะช่วยพัฒนาเรื่องของขีปนาวุธของตัวเองเนี่ยให้มีประสิทธิภาพ มากยิ่งขึ้นนะทางรัสเซียเนี่ยจะเป็น เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของขีปนาวุธในเวลานี้ทั้งพวกความเร็วสูงทั้งหลายหรือว่าในระดับต่างๆเนี่ย รัสเซียมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าในเรื่องของขีปนาวุธเหล่านี้คือสิ่งที่เกาหลีเหนือเนี่ยจะได้นะจากทางรัสเซียครับผม
ครับ ถ้าอย่างนั้นขอถามไปในบทบาทต่อต่อเวทีโลกนะครับถ้าเกิดว่าเมื่อกี้อาจารย์บอกย้ำชัดแล้วว่าอ่าในระยะสั้นเนี่ยรัสเซียก็ได้อาวุธนะครับขีปนาวุธจากเกาหลีเหนือซึ่งอาจารย์บอกว่ามันก็มีความ
ครับ ครับ
ล้ำสมัยในส่วนหนึ่งใช่ไหมครับมีการพัฒนาไกลส่วนหนึ่งแล้วเหรอครับเกาหลีเหนือใช่ไหมครับเมื่อกี้อาจารย์ว่า
ครับก็อย่างน้อยก็ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเนี่ยถือว่าขีปนาวุธของเกาหลีเหนือนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าล้ำหน้านะกว่าชาติเพื่อนบ้านอื่นๆในเอเชียตะวันออกนี้เนี่ยถ้าไม่นับรวมจีนเนี่ยเกาหลีเหนือเป็น
อืม อืม
ชาติเดียวเนี่ย ที่มีอาวุธนิวเคลียร์นะในขณะที่ญี่ปุ่นในขณะที่เกาหลีใต้เนี่ยแล้วก็ดินแดนข้อพิพาทอื่นๆนั้นไม่ได้มีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครองนะ
อืม อืม
แต่อาวุธนิวเคลียร์ที่มีนั้นเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพนะต่อเมื่อมันสามารถนำส่งผ่านขีปนาวุธนะได้ขีปนาวุธที่สามารถยิงไปได้ไกลและก็ยิ่งไกลหรือว่ายิ่งเร็วนั้นเนี่ยก็จะสร้างอำนาจการต่อรองให้กับทาง
อืม
เกาหลีเหนือเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ แต่อย่างไรก็ตามนะเรื่องของการจะซื้ออาวุธอะไรกันยังไงเนี่ยเป็นเพียงข้อที่มีการ มีการรายงานออกมานะแต่ว่ายังไม่ได้รับการยืนยันนะจากทั้งสองฝ่ายเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยมันมี มันมีข้อห้ามนะจากทางสหประชาชาติเนี่ย บอกว่าห้ามมีการซื้อขายอาวุธนะกับทางเกาหลีเหนือนะ
อืม
และถ้าใครที่ซื้อขายอาวุธเท่ากับเป็นการละเมิดการแซงชั่นการคว่ำบาตรทางเกาหลีเหนือก็จะมีโทษนะ ที่ประเทศที่ฝ่าฝืนนั้นด้วยนะดังนั้นเราก็คงจะไม่เห็นการเปิดถ้าหากว่ามีการซื้อขายจริงนะเราจะไม่อาจจะไม่เห็นว่ามีการเปิดดีลที่เป็นทางการกันระหว่างรัสเซียนะกับทางเกาหลีเหนือแต่ว่าถ้าจะมีหลังฉากที่จะไม่ให้เป็นข่าวนั้นเนี่ยมันก็ย่อมที่จะปลอดภัยมากกว่า
อืม อืม
นะสำหรับทั้งเกาหลีเหนือแล้วก็ทั้งรัสเซียครับผม
รัสเซียเขายังแคร์อยู่เหรอครับที่สหประชาชาติจะกฎหมายว่า ห้ามซื้ออาวุธกับเกาหลีเหนือเพราะตอนนี้คือรัสเซียก็โดน sanction โดนอะไรจากนานาชาติเดียวแล้วแต่ว่าเขาก็ยังยังไม่อยากจะให้มันโฉงฉางกันหรอกครับอาจารย์ถ้าเขาซื้อจริงๆ
ครับผมก็ที่จริงปัญหาก็รายรอบด้านแล้วนะฮะแต่ว่าทีนี้ถ้ามีทางเลี่ยงที่จะไม่ให้เป็นข่าวหรือว่าเพิ่มปัญหาเข้าไปนั้นเนี่ยมันก็ย่อมที่จะเป็นผลดีกับทาง <chuckles> ทางรัสเซียนั้น
อืม
มากกว่าใช่ไหมฮะคุณคริสครับ
ครับโอเคได้ครับงั้นจริงๆก่อนไปถามเรื่องก่อนอันนี้แต่ว่าถามเรื่องอาวุธนิดนึงครับเพราะเราจะเห็นว่าทางเมื่อกี้มีเพื่อนๆถามเข้ามาครับว่าฝั่งยูเครนนะครับโอ้โหทีตะวันตกก็ส่งอาวุธให้หลายประเทศเลยนะครับกับการตอนนี้รัสเซียเนี่ยมีใครไหมครับที่
ครับ ครับ
supply อาวุธให้กับรัสเซียบ้างแล้วก็ถ้าเกิดว่าเกาหลีเหนือก็ยังให้ก็ยังผิดกฎของสหประชาชาตินะครับวันนี้มีประเทศอื่นอีกไหมครับที่รัสเซียจะได้อาวุธอืมมาจาก
ครับผมเอ่อเรียกได้ว่ารัสเซียเนี่ยเป็นชาติผลิตอาวุธลำดับสองของโลกนะรองจากสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นขีดความสามารถในการผลิตอาวุธของรัสเซียนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามีขีดความสามารถที่สูงมากอยู่แล้วนะแล้วอาจจะแตกต่างจากกรณีชาติอื่นๆที่ว่าไม่ใช่ชาติผู้ผลิตอาวุธนะดังนั้นในขณะที่อาวุธที่มันร่อยหรอแต่ในขณะเดียวกันโรงงานของรัสเซียที่ผลิตอาวุธนั้นก็ยังคงเดินสายการผลิตอยู่นะเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่ารัสเซียนั้น
อืม อืม
สามารถพึ่งพาตนเองได้ในเรื่องของอาวุธนะในช่วงแรกๆของสงครามเนี่ยรัสเซียอาจจะไม่ได้พัฒนาเรื่องของโดรนไปมากเราก็เลยเห็นว่ารัสเซียได้รับการมีข่าวว่ารัสเซียได้รับการสนับสนุนเรื่องของโดรนจากทางอิหร่านใช่ไหมฮะ
อืม
แต่ว่าต่อมาในในระยะเวลาไม่นานหลังจากนั้นเราก็เห็นว่ารัสเซียเนี่ยก็สามารถที่จะมีโดรนผลิตโดรนของตัวเองออกมาได้หมายความว่าด้วยพื้นฐานการผลิตอาวุธเนี่ยที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแล้วพื้นฐานด้านของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันทำให้รัสเซียพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งว่ารัสเซียนั้นเป็นชาติที่ยังคง
ครับ อืม
ยืนได้ด้วยตนเองหรือว่าพึ่งพาตนเองในการผลิตอาวุธได้แต่ถ้ามันร่อยหรอก็พร้อมที่จะรับการสนับสนุนจากชาติพันธมิตรนั้นอยู่บ้างแต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่ากับที่ยังสามารถผลิตได้เองอยู่ครับผม
โอเคครับก็คือผลิตได้เองอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
พึ่งพาตัวเองได้มีแสงยานุภาพสูงเป็นรองแค่สหรัฐประเทศเดียวในการผลิตอาวุธแต่ว่าก็นอกจากอ่ะที่เราคุยกันเมื่อกี้เกาหลีเหนือก็อาจจะมีอิหร่านอีกประเทศหนึ่งนะครับตรงนั้นที่
ครับ ครับ ครับผม
ที่ส่งโดรนส่งอะไรมาครับงั้นขอขอกลับไปคำถามเมื่อกี้นึงครับอาจารย์ครับเรารู้แล้วว่าเกาหลีเหนือส่งอาวุธให้รัสเซียรัสเซียได้ใช้ในเบื้องต้นนะครับตอนนี้เลยนะมีสงครามยูเครนอยู่กับการเกาหลีเหนือได้เทคโนโลยีจากรัสเซียมาพัฒนาอาวุธไปอีกขั้นนะครับตรงนี้เกิดเป็นพันธมิตรทั้งสองฝ่ายเนี่ยและบทบาทต่อไปของพันธมิตรนี้ทั้งคู่เนี่ยบนเวทีโลกมันคืออะไรครับวันนี้เราเห็นว่ามีสงครามยูเครนนะครับแต่ว่าทางเกาหลีเหนือหลังจากได้เทคโนโลยีอาวุธมาพัฒนาต่อเนี่ยอะไรคือบทต่อไปของของการจับคู่ของเกาหลีเหนือรัสเซียในครั้งนี้ครับ
ครับ ครับตรงนี้เราต้อง clarify นิดหนึ่งฮะเราจะไม่เห็นการที่รัสเซียนั้นออกมายอมรับว่าได้มีการขายการรับการซื้ออาวุธในจากทางจากทาง ทาง เกาหลีเหนือแล้วก็เราก็จะไม่เห็นว่าจะมีการซื้อขายอาวุธระหว่างเกาหลีเหนือกับทางรัสเซียนะเพราะว่าแน่นอนว่าทั้งสองประเทศถ้าหากว่าเลี่ยงภาพความขัดแย้งได้ก็ต้องเลี่ยงนะแต่ว่า ในทางหลังฉากเนี่ยนั้นเนี่ยนะเรา จะเกิดขึ้นนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะ เอาเป็นว่ามันเป็นไปได้สูงนะที่ว่าทั้งสองประเทศนี้จะให้การสนับสนุนด้านอาวุธต่อกันแต่เป็นไปได้ยากที่จะเห็นการส่งมอบอาวุธกันอย่างเปิดเผยนะ
โอเค ครับไม่มีรายงาน
ทีนี้
อืม <chuckles>
ครับผมครับ
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือนะฮะ ในรัสเซียกับเกาหลีเหนือเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ที่กระชับแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะฮะโดยเฉพาะในช่วงที่รัสเซียนั้นถูก ผลักออกจาก ความเป็นมิตรกับชาติตะวันตกนะฮะ ที่จริงรัสเซียกับชาติเช่นชาติในยุโรปนั้นเนี่ยเป็นมิตรหรือว่าเป็นชาติที่ว่าพึ่งพาอาศัยกันนะฮะใน ตลอดระยะเวลานะ เป็นหลายทศวรรษที่ผ่านมา ทางตะวันตกก็พึ่งพาพลังงานของรัสเซียนะรัสเซียก็พึ่งพาการลงทุนนะจากชาติตะวันตกนะการขายพลังงานให้กับชาติตะวันตกนะ
ครับ
แต่ทีนี้เมื่อรัสเซียนั้นโดน ผลักไสไล่ส่งออกจาก การเป็นมิตรกับชาติตะวันตกมันทำให้ผลักรัสเซียให้ต้องไปมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นกับประเทศที่ว่าไม่เป็นมิตรกับตะวันตกทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นอิหร่านนะไม่ว่าจะเป็นจีนนะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือนะมันก็เป็นภาวะทางการเมืองที่มันเกิดขึ้นได้เป็นธรรมชาตินะฮะว่าก็ต้องมาหาพันธมิตรนะในอีก
อืม ครับ
ฝากฝั่งหนึ่งแต่ภาพที่เราจะเห็นสื่อตะวันตกเนี่ย ตีความความเป็นพันธมิตรระหว่างรัสเซียหรือว่าเกาหลีเหนือหรือว่าอิหร่านจีนเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกมองไปว่าการเป็นพันธมิตรของชาติเผด็จการหรือว่าอำนาจนิยมนะที่จะยืนตรงข้ามกับชาติที่ว่าเป็น
อืม
เสรีนิยมประชาธิปไตยใช่ไหมนั่นคือภาพที่
ครับ
ตะวันตกนั้นได้นำเสนอมานะซึ่งแน่นอนว่าในทางฝั่งของรัสเซียหรือว่าจีนพวกนี้นะก็ไม่เห็นด้วยนะกับ คำนิยามนะที่ทางตะวันตกเนี่ยได้ได้นิยามไว้ให้นะ ในขณะที่ชาติเหล่านี้เนี่ยก็มองว่า ตะวันตกนั้นคือภัยคุกคามต่อความมั่นคงของโลกเขาต้องร่วมรวมตัวกันเพื่อต่อต้านอิทธิพลของจักรวรรดินิยมตะวันตกเนี่ยซึ่งยังไม่สิ้นสุดนะแล้วก็ทำยังไงที่จะร่วมมือกันถ่วงดุลอำนาจนะกับชาติ
อืม
ตะวันตกนั่นคือสิ่งที่ พวกเขา ต้องทำครับผม
อืม ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อาจารย์ครับในมุมมอง
ครับ
ตรงนี้นะครับ ก็ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าอาจารย์พอมีแนวทางในอนาคตไหมครับว่าแบบ
ครับ
อ่า จริงๆแล้ว อย่างเช่น ถ้าผมจะโยงไปถึงแบบสงครามจีนไต้หวันอะไรเงี้ยครับ ไอ้พันธมิตรระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือที่แน่นแฟ้นขึ้นเนี่ย จะมีผลกระทบอะไรทำให้มาเร่งสงครามจีนไต้หวันอะไรอย่างนี้ให้เกิดขึ้นไหมครับ หรือว่าไม่ได้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรหรือมันจะมีอะไรจุดไหนที่เชื่อมโยงกันอยู่ไหมครับตรงนี้
ครับแน่นอนเราก็เห็นเรื่องของขั้วอำนาจในการเมืองโลกในปัจจุบัน
ครับ
นะว่าภาพของโลกที่เป็นหลายขั้วอำนาจมันกำลังปรากฏเด่นชัดมากขึ้นนะฮะผมอาจจะเคยพูดไปว่าโลกที่มีสหรัฐเป็นขั้วอำนาจเดียวนั้นเนี่ยมันได้หมดไปนะปัจจุบันนี้อีกขั้วอำนาจที่เข้ามาถ่วงดุลสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีจีนใช่ไหมฮะแต่ประเด็นก็คือว่าจีนประเทศเดียวเนี่ยไม่เพียงพอที่จะถ่วงดุลอำนาจกับสหรัฐอเมริกาได้จีนต้องแพ็คแพ็คคู่นะหรือว่าแพ็คเป็นกลุ่มมานะโดยเฉพาะกับทางรัสเซียนะถึงจะรวมตัวกันเพื่อจะถ่วงดุลอำนาจกับทางสหรัฐอเมริกาได้เราจึงเห็นภาพความเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันหรือว่าความเป็นมิตรสหายใกล้ชิดกันระหว่างรัสเซียจีนนะหรือว่าประเทศที่มีฐานะเศรษฐกิจที่ดีขึ้นมาในระยะหลังอย่างเช่นประเทศอินเดียหรือ
อืม ครับ
ประเทศบราซิลพวกนี้นะที่จะมีนโยบายต่างประเทศที่เป็นอิสระมากขึ้นจากเดิมที่ถูกชี้นำนะโดยสหรัฐอเมริกาถ้าหากว่ามันมีความขัดแย้งขึ้นระหว่างทางจีนกับทางไต้หวันแน่นอนว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยก็จะอยู่ในฟากฝ่ายของพันธมิตรที่ว่าพร้อมที่จะให้การสนับสนุนเนี่ยทางทางประเทศจีนนะฮะ
ครับ อืม
แต่ว่าในความขัดแย้งที่จะไปถึงจีนไต้หวันนี้เนี่ยผมคิดว่าณเวลานี้เนี่ยประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยซึ่งเป็นผู้เล่นบทบาทสำคัญเนี่ยนะฮะอาจจะยังไม่ไปถึงนั้นนะเพราะว่าปัญหายูเครนเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขหรือว่ามันยังไม่เห็นผลชี้ขาดประการใดเลยนะการถึงไปถึงไต้หวันนะเป็นภาระที่หนักยิ่งสำหรับชาติมหาอำนาจครับ
อืม โอเค ได้ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ที่ให้มุมมองตรงนี้ก็เรียกได้ว่ามีมีความสัมพันธ์แหละมีความเชื่อมโยงแต่ว่าณเวลานี้น่าจะยังไม่ได้มีเกิดอะไรรุนแรงขึ้นตราบใดที่สงครามรัสเซียยูเครนยังพัวพันกันอยู่นะครับ ก็ต้องรอความ
ครับหรือว่ามีมีบางคนก็บอกว่าทางสหรัฐอเมริกาอาจจะทิ้งสงครามยูเครนก็ได้นะฮะแล้วก็ไปเปิดแนวรบใหม่ดีกว่านะสงครามยูเครนดูแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาชนะรัสเซียได้ไปเปิดแนวรบใหม่ในเอเชียตะวันออกดูดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้หรือว่ามีน้ำหนักหรือว่าหรือว่ามีโอกาสสำหรับสหรัฐอเมริกามากกว่าแต่เราก็เห็นการตึงความตึงเครียดนะฮะระหว่างจีนกับทางทางไต้หวันนะฮะแต่ว่าสัญญาณที่จะบ่งชี้ไปว่ามันจะมีการใช้กำลังกันอย่างจริงๆจังๆนั้นเนี่ยเรายังไม่เห็นเราเห็นแต่สัญญาณความตึงเครียดแต่ยังไม่
<chuckles> อืม อืม อืม
เห็นว่าในระยะอันใกล้นี้เนี่ยสงครามจีนกับทางไต้หวันนั้นเนี่ยมันมันจะเป็นภาพที่เราจะเห็นในระยะเวลาอันใกล้นี้ครับผม
อย่าให้โลกทิ้งคุณไว้ข้างหลัง ครั้งแรกของ Trader KP กับงานสัมมนาครั้งใหญ่ Follow the Future รู้ทันอนาคต อัปเดตโลกการลงทุนที่กำลังเปลี่ยนไป เทรนด์ธุรกิจที่จะไม่เหมือนเดิม Follow the Future การรวมตัวนักลงทุนผู้สนใจโลกแห่งอนาคต สัมมนาที่ไม่เหมือนใครที่จะสร้างพื้นที่พบปะกับนักลงทุนสายเทคตัวจริง ที่คุณจะสามารถเลือกนั่งร่วมโต๊ะกับเพื่อนนักลงทุนที่สนใจในหุ้นสายเดียวกันได้ เพื่อทำความรู้จักและแชร์มุมมองกัน ทางเราจัดไว้ให้ทั้งหมด หก ธีมไม่ว่าจะเป็น หุ้นไทยหรือสาย วี ไอ หุ้น Growth หรือหุ้น Tech หุ้นสหรัฐ หุ้นจีน หุ้น อี วี จีน และหุ้น Tesla พร้อมฟังความรู้จาก speaker สุดพิเศษ สิบสอง ท่าน ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน วี ไอ ผู้เชี่ยวชาญด้าน Alternative Investment ซี อี โอ สาย Tech และนักวิเคราะห์นักลงทุนหุ้นนอกตัวจริง ที่จะมาอัปเดตโลกแห่งอนาคตแบบจัดเต็ม และพิเศษสุดๆ กับ session โต้วาทีระหว่าง Tesla Investor Thailand และ อี วี หุ้นจีน ค่าย อี วี ไหนจะน่าลงทุนกว่ากัน เท่านั้นยังไม่พอยังจะมีบุฟเฟ่อาหารกลางวันที่เรียกได้ว่าฟังสนุกอิ่มท้องพร้อมพบปะเพื่อนนักลงทุนใจกลางเมืองณ Royal Bangkok Sports Club คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มาเจอกันวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้กันได้เลยครับ